สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับวันนี้เรามารีวิวนะครับอัปเดตสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านกันอีกแล้วนะครับ กับรถแทรกเตอร์รุ่นในตำนานนะครับ ตอนนี้ก็หายากแล้วนะครับรุ่นนี้หาสภาพสวยๆก็ค่อนข้างยากแล้วกับคูต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด นั่นเองนะครับผมก่อนอื่นก็สวัสดีลูกค้าใหม่นะครับที่เปิดเข้ามาชมนะครับก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยละกันในทุกช่องทางที่ท่านได้รับชมนะครับวันนี้เรา มีสินค้าใหม่มานำเสนอนะครับเป็นคูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับคันนี้รถจดทะเบียนปี ห้าหนึ่ง นะครับ เครื่องยนต์ สามสิบสี่ แรงม้านะครับ สามสิบสี่ แรงม้านะครับระบบเกียร์ แปด เกียร์เดินหน้า สี่ เกียร์ถอยนะครับผมในรถในตำนานนะครับปี ห้าหนึ่ง บางคนอาจจะยังไม่เคยใช้นะครับสำหรับ แอล สามสี่ แต่คันนี้ถือว่าระบบสมบูรณ์นะครับ คันนี้นะครับเดิมไม่ได้ติดตั้งชุดใบมีดด้านหน้ามานะครับทางร้านก็ติดตั้งใบมีดด้านหน้าให้ใหม่นะครับนี่เลยจากค่าย NASA อีกเหมือนเคยนะครับใบมีดคันล่างนะครับใหม่ของ NASA เลยนะครับ อ่าเปลี่ยนถ่ายของเหลวเรียบร้อยนะครับเช็คระบบคันหน้านะครับรถแทรกเตอร์อ่าต้องย้ำไว้อย่างหนึ่งคือรถแทรกเตอร์มือสองขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับพวกนี้นะครับหัวใจสำคัญนอกจากเครื่องยนต์และเกียร์แล้วก็คือชุดเพลาขับหน้านะครับชุดคันหน้านะครับถ้ารื้อเช็คได้จะดีมากเลยนะครับแต่อันนี้ทางร้านรื้อเช็คให้เรียบร้อยนะครับดูในเรื่องของระบบลูกปืนระบบซีลเรียบร้อยนะครับตรงไหนหลวมเราเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่ารถขับเคลื่อนสี่ล้อถ้า กับชุดโฟวินนะครับมีปัญหา ทำงานไม่ได้แน่นอนครับกลับบ้านอย่างเดียวนะครับ คันนี้มาพร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงใหม่นะครับใบมีดด้านหน้านะครับ NASA แล้วก็ด้านหลังเป็นผานพวนตาช้างนะครับ อ่ามาดูด้านท้ายนะครับนี่ฮะ ตัดต่อลูกหมากแขนลากให้ใหม่นะครับ สี่ตัวเลยนะครับนี่ลูกหมากแขนลาก เช็คจุดรั่วซึมนะครับเปลี่ยนซีลล้ออะไรเรียบร้อย คันนี้อ่า ใบมีดด้านหน้าใหม่หรือจะเปลี่ยนจากผานพวนนะครับก็เป็นโรตารี่ก็ได้นะครับใครที่ต้องการเอาไปใช้ในงานปั่นนาเนาะก็เปลี่ยนเป็นโรตารี่ก็ได้นะครับใบมีดผานพวนหรือใบมีด อ่าโรตารี่ก็ได้นะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ราคาอาจจะสูงนิดนึงนะครับแต่ผมบอกได้เลยรถรุ่นนี้หายากนะครับหาสภาพโอเคโอเคแบบนี้ค่อนข้างยากนะครับแล้วเป็นรถเช็คปรับสภาพให้อย่างนี้นะครับ เนี่ยเก็บสีฝากระโปรงใหม่หมดนะครับ อ่ามาฟังเสียงเครื่องยนต์อันนี้จะเป็นท่อดังๆหน่อยนะครับลูกค้า อ่าใบมีดด้านหน้านะครับขึ้น smooth นะครับ ไม่ต้องไม่ได้เร่งเครื่องนะครับรอบอยู่ที่หนึ่งพันรอบนะครับ ไม่ต้องเร่งนะครับถ้าเร่งมันจะขึ้นไวกว่านี้ ระบบหางหลัง ยกฝาไฮเช็ค O-ring backup เรียบร้อยนะครับ อันนี้เข้าเกียร์ slow สี่นะครับลูกค้า ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ โอ้ใครที่ต้องการหานะครับคูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนหรือใบมีดด้านหน้าพร้อมโรตารี่ก็ได้นะครับ แต่อุปกรณ์หลังหนึ่งชิ้นนะครับแต่ใบมีดด้านหน้าใหม่เราให้แน่นอน สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทราคาต่อรองได้ส่งฟรีในระยะทางสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับต้องการ แอล สามสี่ศูนย์แปด หรือจะใช้อุปกรณ์ตัดต่อพ่วงเป็นพวกตัดหญ้าเข้าสวนก็ได้นะครับขับง่ายนะครับรุ่นนี้ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับรถจอดอยู่ที่ปัญญาแทรคเตอร์สาขาสองนะครับบ้านท่าค้อตำบลวังบัวนะครับโทรศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม เก้า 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 แปด แปด นะครับเปิดทำการทุกวันนะครับลูกค้าครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ